หลังแท่งนี้จะเป็นแท่ง The Final นะครับน้องหลังแท่งนี้นะพี่อัยดูอยู่สองคู่นะครับ มีคู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ คู่ มุมขวาล่างนะครับ ขวาล่างกับกับทางด้านซ้าย เดี๋ยวมาดูนะครับ หลังแท่งนี้จะเป็นแท่ง The Final นะครับ จะได้ตรงตำแหน่งไหนยังไงนะฮะ The Final เหมาะที่จะสวนตามกรอบ sideway นะครับ หรือถ้าเกิดว่ากราฟเบรกแนวกรอบ sideway ไปได้นะครับ มันก็จะไปที่ แนวถัดไปนะครับ เราก็ follow ตามไปได้นะครับ ได้ทั้งสวนได้ทั้งตามเลยนะครับ The Final นะฮะ มาดูกันนะครับ มาดูกันว่า จะได้ที่คู่ไหนนะครับ ทางซ้ายนี่ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ทางขวาตรงนี้นะครับ ตรงนี้คู่นี้ก็ น่าสนใจครับ แท่งก่อนหน้านี่ มีแรงเทขายนะครับ ส่งลงมานะครับ ปิดใต้แนวนะครับ โอเค พี่อัยกดเข้าออเดอร์ในแท่ง The Final ไปนะครับ ตรงตำแหน่งนี้นะฮะ กราฟเบรกนะครับ กราฟเบรกแนวทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ แนวตรงนี้นะครับ ด้วยแท่งนี้นะฮะ แล้วก็ พยายามนะครับ พยายามจะกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถูกแรงเทขายดันกลับลงมาปิดใต้แนว พี่อัย follow ตามนะครับ ในแท่ง The Final อ่ามาดูนะครับว่าจะ ลงต่อไหมอีกสักแท่งไหมนะครับ สังเกตเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับ เกาะตามกราฟลงมาลักษณะนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ สุ่มเสี่ยงนะ ถ้าเกิดว่าเราจะสวนนะฮะ เส้น เอส เอ็ม เอ เกาะตามกราฟแบบนี้มีโอกาสที่จะไหลที่จะไต่สูงมากนะครับน้องๆสังเกตนะฮะ ไม่น่ามีปัญหาครับ น่าจะ win ไปนะครับ The Final ครับ ชัดเจนนะครับ เรียบร้อยครับผมสวยงาม ลากันที่หนึ่งออเดอร์นะครับ ใครต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องของ The Final ทักหาพี่อัยครับ ลากันเท่านี้ครับน้องครับ สวัสดีครับผม